พอหลังจากที่เราได้ทำการชูมือขึ้นและมุนมุนชูมือขึ้นแล้วก็กระโดดไปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคน request มาว่าอยากเห็นท่าคนนั่งจังเลย แล้วก็อยากเห็นท่าคนว่ายน้ำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราอ่ะจะมีท่านั่งไหมคะ เพราะว่าเราต้องนั่งนะไม่ใช่แค่ยืนอย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็ว่ายน้ำอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดีให้ตัวละครของเราเนี่ยรู้สึกมีเอ่ออากัปกิริยาในเรื่องของการว่ายน้ำการนั่งอยู่ในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มในเรื่องของการนั่งก่อนเลยเริ่มมาจากหัวกลมๆเช่นเคยนะคะ อันนี้เราจะนั่งเป็นแบบว่า นั่งง่ายๆเนาะแต่บอกเฮ้ยทำไมแบบทำไมไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนล่ะคะอะไรอย่างนี้ คือจะบอกว่าอันนี้คลิปของเราจะเป็นคลิปเรื่องของการวาดศิลปะเด็กง่าย ๆนะคะ ไม่ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยงานทุกอย่างที่เราในต้องตอบของคลิปอาร์ตเนี่ยก็จะเป็นงานง่าย ๆนะคะอ่ะอันนี้จะนั่งแบบ พับเพียบเรียบร้อยไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะคะแล้วก็แค่เอาขาเนี่ยตวัดไปทางด้านหลังแค่นั้นเองมันก็จะกลายเป็นท่านั่งสวยๆให้เราเรียบร้อยแล้ว นะคะ อ่ะจะดูด้านด้านข้างไหมถ้านั่งด้านข้างนะคะเออที่บอกไปว่าถ้าจะเติมเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็แค่เติมเออหัวจุกแค่นั้นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูนั่งด้านข้างกันนะคะ นั่งด้านข้างนี้หันไปอย่างนี้ชื่อ นะคะ แล้วก็เติมหัว อ่ะแบบนี้เราก็ให้ผู้หญิงของเรานะคะ นั่งแบบนี้อ่ะของคนก็จะเป็นตัวหันข้าง มือวางอย่างนี้นะคะ ชื่อ พึบอ่ะแบบนี้ มันก็จะเป็นผู้หญิงที่นั่งพับเพียบไปทางด้านหลังนะคะสมมติว่าเขาใส่ผ้าถุงยาวอยู่ก็ได้อืมนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นได้ว่าไม่ยากมากเลยถ้าด้านข้างเนี่ยคุณอาจจะเห็นจมูกโผล่มานิดนึงแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนคนว่ายน้ำล่ะคนว่ายน้ำนะคะก็คือเราแค่อ่ะเราขีดเส้นน้ำก่อนได้ว่าเราจะวาดให้เขาประมาณไหนสมมตินี่เป็นเส้นน้ำ นะคะนี่เป็นเส้นน้ำ เราวาดให้เขาคือก็จะเป็นแบบนี้ คนว่ายน้ำ มีแว่นตากันน้ำด้วยหรือเปล่านะคะ มีแว่นตากันน้ำด้วยไหม อือ เห็นไหมว่าแค่เราเอาคนด้านข้างแค่นี้เองเขาจะกลายเป็นคนว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วเออนะคะเห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะเราจะมองว่าการวาดคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะอาจจะเติมน้ำกระเด็นนิดนึงก็ได้อ่ะสอง อี พี นี้นะคะก็จบแล้ว <laughs> นะคะในส่วนของการวาดคนใน อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะมาวาดอะไรเดี๋ยวเรามาลองติดตามกันนะว่าวาดคนเนี่ยเรายังไม่ได้เติมหน้าตาเลยนะคะเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะอยากให้เติมหน้าตาแล้วว่าเออเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะเติมหน้าตายังไงนะคะจะสดใสร่าเริงยังไงเนี่ยตาจะต้องเติมแบบไหนเราจะเปลี่ยนคนที่เป็นเอ่อง่ายๆอย่างเงี้ยให้เขามีกริยายังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยค่ะ